สวัสดีครับคุณครูครับช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับศน.เฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นะครับ เมื่อสักครู่มีคุณครูมาถามนะครับ กรณีที่มีลายน้ำในใบงานของศน.เฉลิมชัยนะครับ ซึ่งสร้าง โดยใช้ Word นะครับ วิธีเอาลายน้ำออกจะทำอย่างไรนะครับ ไม่ยากนะครับ แค่คุณครูไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ปุ่ม นะครับหรือเมนูที่มีคำว่าลายน้ำนะครับ คลิก ที่ drop down นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เอาลายน้ำออกนะครับ แค่คุณครู คลิกที่เอาลายน้ำออกนะครับ รูปการ์ตูนหรือลายน้ำที่เป็นรูปของศน.เฉลิมชัยถึงดีนะครับ ก็จะถูกลบออกไปนะครับ ทุกแผ่น นะครับ ง่ายๆนะครับกับการเอาลายน้ำออกจาก ใบงานใน Word นะครับ จากลาไปก่อนนะครับกับช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับศน.เฉลิมชัยถึงดี พบกันใหม่คราวหน้ากับการใช้ ICT นะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ